I cross my heart and I want tonight. Then I only say one more night. And I know I say a million times, but I only say one more night.
สวัสดีครับผม Best Gaming นะครับแล้วก็คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปลง mod ไทย Skyrim Version Anniversary Edition นะครับผมเป็น 1.6.640 นะครับผม ยาวๆนะผม <laughs> เวอร์ชันยาวๆโอเคมาเดี๋ยวจะ มาเริ่มกันเลยนะผมก่อนอื่นก็ให้ทุกคนไปลงโปรแกรม Vortex ให้เรียบร้อยก่อนนะผมนะแล้วก็อย่าเพิ่งลง SKSE ตามพวกตามคลิปที่ผมสอนลงนะเดี๋ยวไปทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมให้มาลงตามคลิปนี้เนาะ โอเคปะ mod ก็ของคนเดิมเลยนะผมคนนี้เนี่ยเจ้าเก่าเจ้าเดิมเรานะ เพราะมีอยู่เจ้าเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผม มาเดี๋ยวโหลด mod ไทยมาก่อนนะผมเราจะไล่โหลดทีละอันเลยนะ จริงๆจะโหลดจากตรงไหนก่อนก็ได้แหละเพราะว่ายังไงเราก็จะมา คัดลงอยู่ดีแหละ โอเคแล้วก็ SKSE นี่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกลิงก์นึงด้วยนะผมเป็นลิงก์สำหรับคนที่ ไม่ได้ซื้อเกมมาจาก Steam เหมือนผมเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ของตัวนี้นะ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันเดียวกับเวอร์ชันเกมผมนะ โหลดไปเลย โอเค รอสักแป๊บหนึ่งเนี่ย mod ไทยเสร็จพอดีปั๊บ mod นี้ก็ SKD เสร็จเดี๋ยวอีก mod หนึ่งนะผมอันนี้ก็จะให้ไว้เหมือนกันนะผมเอาไว้เกิดที่เฮลเกนเลยนะผมเราจะไม่ต้องไปเสียเวลานั่งรถมานะผมก็จะดีมากๆเลยนะผม service สำหรับคนที่เล่น AE เหมือนด้วยกันนะผม ผมทดลองแล้วเวอร์ชันล่าสุดรู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้เนาะไม่รู้ว่าเป็นไรเหมือนกัน เหมือนจะ อันนี้ผมก็เลยกลับไปใช้เวอร์ชันเดิมที่ผมเคยลงนั่นก็คือเวอร์ชัน 3.03 นะผมก็คือตัวนี้เลยนะนี่นะเวอร์ชันนี้เนาะโอเคโหลดไปเลยมา มันเวอร์ชันเก่าไม่เป็นไรเอาแค่เราไปเกิดที่เฮลเกนได้ก็พอ ไป โหลดมาโหลดมารอสักแป๊บหนึ่งนะผม เรียบร้อยครบทุกอย่างจากนั้นก็ให้เราไปเปิด This PC ขึ้นมานะผม มาที่ดาวน์โหลดนะผมเราจะมาหา SKSE ก็คือตัวนี้เนาะ เราจะเอา SKSE เนี่ยมาลงก่อนตัวแรกนะผมโอเคลงมาเลย รอแป๊บหนึ่งนะผม รอสักแป๊บมันก็จะ นานนิดนึงนะ มันกำลัง sync mod กับ mod อื่นๆอยู่นะครับผม ซึ่งค่อนข้างเยอะ พอสมควรเลย กี่ตัววะเนี่ยขอเช็คก่อนนะ <laughs> 300 มีอีกใน mod Organizer 2อีกเท่าไหร่วะ อีก100กว่า <laughs> ประมาณ500ได้ เยอะเยอะนะผมเยอะมาก โอเคเอาแป๊บนึง โอเค จากนั้นก็ให้เอา mod ไทยมาลงเลยนะผม เราจะลงพร้อมกันเลยลงพร้อมกันดีไหมเนี่ยทีละอันก็ได้นะผมโอเค ลง mod ไทยมาไว้นะผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะเพิ่งเปิดใช้งาน mod ไทยนะผมให้เราพิมพ์คำว่าไทยขึ้นมาก่อนนะผม แล้วก็ผมจะปิดตัวนี้ไว้นะเพื่อ เวลาออกจากถ้ำมาแล้วมันจะได้ไม่อันนี้เนาะเกมไม่เด้ง ผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันนี้มีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่าก็ อยากให้ทำอย่างนี้ไว้ก่อนนะผมเพื่อความปลอดภัยของเกมเรานะจะได้ไม่ต้อง มีปัญหาหลายรอบนะผมโอเค รอแป๊บนึงนะรอมันเสร็จแป๊บนึง โอเคจากนั้นปิดไว้ก่อนนะ โอเคได้ละ ปิดไว้ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง พอปิดเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะ มาเอาตัวนี้ลงนะผม เราจะได้ไปเกิดที่เฮลเกนนะ รอก่อน จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งรถมานะผม โอเคเรียบร้อย เผื่อมีคำถามนี้ขึ้นมาหนูพี่ครับ เวอร์ชัน SE เนี่ยลงได้ไหมครับไอเกิดที่เฮลเกนเนี่ยลงได้ครับผมลงได้เหมือนกันนะ โอเค อยากเอาไปลงก็เอาไปลงได้นะผมก็จะ เล่นดีขึ้นนะก็เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งรถม้านะผม <laughs> รถม้าพังเพราะผึ้งแค่ตัวเดียวและทีมงานแม่งก็ไม่แก้ด้วย โคตรเหี้ยเลย มันก็จะบั๊กบ้างเป็นบางครั้งนะผมถ้าเจอผึ้งนะถ้าไม่เจอก็ แล้วไป โอเคเดี๋ยวจะลองเข้าเกมไปดูนะผมว่า mod ทั้ง3ตัวนี้ติดหรือเปล่าอันนี้ mod ไทยปิดไว้อยู่โอเคมันไม่ติดหรอก <laughs> พูดไปได้โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะอันนี้หรือเปล่านะผม มา น่าจะได้แหละคิดว่า มาเดี๋ยวรีบไปเลยดีกว่าเพราะว่า เพลงโยนเหรียญให้วินเชอร์มีลิขสิทธิ์นะผม หน้าจอนี่ดำเมี่ยมเลย โอเค รอสักแป๊บนึงรอสักแป๊บนึง <laughs> ถ้ามันได้ก็โอเคนี่เรียบร้อยผมถ้าได้ก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะก็จะเด้งมาอย่างนี้เลยเราจะมาเกิดที่โรงแรมในเฮลเกนนะผมเดี๋ยวผมจะแต่งตัวละครนิดนึงนะ เอาตัวละครชายอะไรไม่เอาตัวละครหญิงหรอกนะผมเพราะว่าผมไปลง mod เปลือยมานะ <laughs> แค่เปลือยเฉยไม่มีอะไรโอเค ผมว่า YouTube จะไม่ว่ากันนะ โอเค ขอแต่งตาให้หนึ่งนะ ตาผมลงไว้เปล่าวะลงไว้อีก โปรแกรมหนึ่งเปล่าวะ อ๋อลงไว้ในโปรแกรมนี่แหละโอเคเอาเป็นตา Witcher เหมือนเดิมแล้วกัน ทรงผมก็ ผมอะไรดีเอ่ยอันนี้หนวดปะอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คิ้วเหรอ อ๋ออันนี้คิ้วคิ้วสูงคิ้วต่ำ ปากก็อันนี้แหละโอเค ผมก็ ทรงเดิมเลยครับผม ทรงเดิมที่ผมใช้เลยก็จะเป็นทรงนี้นะเดี๋ยวว่าเมื่อกี้นี่ ทรงนี้แหละแล้วก็หนวดเข้าก็นี่เลย หน้าก็จะเถื่อนๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวเปลี่ยนหนวดออกดีกว่าผมว่า ไม่เอาหนวดแล้วกันโอ้โหหน้าเกลี้ยงเก่ามากเลย <laughs> เอาไว้บางๆแล้วกันโอเค ตัวละครชื่อว่าอะไรดีสมชายดีไหม <laughs> หยอกหยอกหยอกเอาอะไรดีวะ <coughs> เอานามิ <laughs> ตัวละครเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเค ตัวละครชายชื่อนามิโอ้แม่งเอ้ยชื่อ แหมมันชื่อมันเท่จริงเลยนะผม โอเคมอดไม่ขึ้นอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาทางแก้เอา อาจจะได้ไปลงอีกมอดหนึ่งมาแทนนะผมเป็นมอดโชว์อาวุธเนาะ ไม่เป็นไรช่างมัน <coughs> มาเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ไอ้ขึ้นมาเด้งมาข้างบนไม่ต้องสนใจนะเพราะว่ามันเป็นมอดตัวอื่นนะ ส่วนใครที่เป็นเกลียวเปล่าก็จะไม่มีเด้งขึ้นมา <coughs> เดี๋ยวหลังจากออกไปจากตรงนี้แหละมันจะ เด้ง Survive Mode ขึ้นมานะผมเราจะได้ปิดแล้วก็เปิดมอดไทยขึ้นมาลง โอเคปะไปเลยเลย เตะกันหน่อยดิ ไป อันนี้เป็น DLC บ้านนะผม DLC ช่างบ้าน รู้สึกว่าจะมีแค่3หลังนะ อยู่ที่เมืองฟอร์คีสแล้วก็มอร์ทัลแล้วก็เมืองดอนสตาร์นะผม เมืองมอร์ทัลในครั้งแรกผมอ่านว่ามอไทยนะ <laughs> อ่านว่ามอไทยไม่รู้อ่านไปได้ยังไงอ่านว่ามอไทย <laughs> เมืองก็ชื่อเมืองมอร์ทัลผมไปอ่านว่ามอไทยเฉยเลยบ้าเอ้ย แย่มากเลย รอแป๊บนึงเนี่ยผม เดี๋ยวเด้งออกมาก็จะกลายเป็นอันเนี้ย โหมด Survive ขึ้นมาเราจะได้ปิดไว้แล้วก็ save เกมตรงนี้แล้วก็ออกไปเปิด mod ไทยขึ้นมา จากนั้นเราก็จะ เพลิดเพลินไปกับเกมที่เป็นภาษาไทยเนี่ยผม ถ้าเจ้าของ mod เข้ามาดูผมอยากให้แก้นิดนึงอยากให้แก้ตรงที่แบบ เปลี่ยนคำพูดอะเปลี่ยนเป็นข้ากับเจ้าได้ไหมอะไรเงี้ยครับผมมันจะดีมากเลยนะผม นี่ครับผม Survival Mode เด้งขึ้นมาแล้ว จากนั้นให้ปิดหรือเปิดก็ได้แล้วแต่คนจะเล่นนะผมจะปิดไว้แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเปิดก็คือจะ ไม่สามารถ fast travel ได้นะผมมาโอเค จากนั้นก็ทำการเซฟนะผม จะเป็นกด F5 เพื่อเซฟด่วนก็ได้ แต่ผมจะกดเซฟแล้วกันนะ new save เซฟใหม่ไปเลย ไปเดี๋ยวออกไปเปิด mod กัน โอเค ตรงนี้เผื่อมีคนงงว่าเปิด mod ยังไงนะผมก็ให้มาคลิกตรงนี้เลยนะตรงที่เราปิดไว้ แค่คลิกแค่ทีเดียวพอโอเคแค่นั้นแหละเป็นการเปิด mod ละจากนั้นก็รอข้างบนเสร็จนะผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกัน โอเคมาแล้ว เดี๋ยวผมเช็คก่อนแล้วกันนะผม ปั๊บโอเคหน้า skill แปลนะ นี่ เยี่ยม ฮะโอ้เยี่ยมเลยนี่แปลใหม่นะเนี่ย โอ้ถือว่าแปลมาครบเลยนะผมว่าEnchanting แปลมาไหนเช็คก่อนข้างใน เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง โอ้เยี่ยมเดี๋ยวผมขอไปดูอันนี้ก่อนอะไรวะปรุงยาปรุงยา สายปรุงยาอันนี้สายผมชอบเลย ฮะ โอ้เยี่ยม โอเคเยี่ยม ถือว่าแปลมาดีนะผมรอบนี้ ขอเช็คอันนี้ก่อน อ๋อโอเคเครื่องแบบแต่งกายอ๋อเครื่องแต่งกายสิไม่ใช่เครื่องแบบ เดี๋ยวลองคุยกับ ยามที่เฮลเกนดูแล้วกัน
I'd be a lot warmer and a lot happier with a belly full of mead. Staying safe, I hope? What do you need?
สงสัยมันจะไปทับกับ mod อย่างอื่นที่ผมลงนะ เขาแปลมาอยู่นะผมแต่ว่าอาจจะทับ mod อย่างอื่นที่ผมลงมาเนาะโอเคไม่เป็นไร สวัสดีพี่
Let me guess.
ให้ข้าเดา
Someone stole your sweet roll.
อะไร ไม่ต้องมาดงมาเดาอะไรนั่นแหละพี่เอ้ย ต่อยกูเปล่า <laughs> แหลกนิดนึงนะเนี่ย เฟรมตกเฟรมตก สวัสดีครับ
Trouble?
เฮ้ยโดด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 โอเค
How can I help a brother Nord?
เดี๋ยวขอดูที่อันนี้ก่อนแล้วกันเป็นไงบ้าง อันนี้โอเคเอาไว้อย่างนี้ถือว่าถูกต้องนะผม ไม่ต้องแปลตรงนี้มาหรอกดีละดีละ skill ผมยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย บ้านะ มีแค่ชุดแมว หัวหน้าไม้โอเค ดาบสิริ ชุดสิริอันนี้ที่ลงมา ฮะ อันนี้ชุดในภาค2ใช่ อันนี้ชุดในภาค2เหมือนกัน โอเค เช็คก่อนนะอันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้มาจาก mod ปะวะ mod หรืออะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจ mod หรือของเกม <laughs> มันคือแหวนเหรอ เช็คก่อน อันนี้ mod แน่นอนนะผมโอ้นี่ mod ตัวชัวร์เลย เอาผมไป mod มานะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน โอเค เวทอาร์ตเวทอาร์ตไม่มีอะไรเวทอาร์ต โอเค บางอันก็ท่ากับ mod อื่นนะผม โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ แผนที่โลกโอเค อันนี้ที่ไหนวะเนี่ย อันนี้พรมแดนอันนี้เป็น mod พรมแดนของ ข้ามไปอันนี้ ข้างหลังนี้น่าจะเป็นอะไรวะ แฮมเมอร์เฟลมั้งแฮมเมอร์เฟล ส่วนข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้ก็ข้ามไปไซโลดิวนะผมอยู่ที่ภาค4เนาะผมไปลง mod มานะผม สามารถข้ามไปที่ไซโลดิวได้นะเป็น quest ของไซโลดิวไปเลย โอเคตรงนี้เป็นเอาไปเอาชุดนะผมไม่เกี่ยวอะไรกับของเกมนะเพราะว่า mod เหมือนกันนะผม <laughs> mod ซะส่วนใหญ่เนาะโอเค น่าจะ mod นะแถวนี้น่าจะ mod หมดเลยเนี่ยคิดว่า อันนี้ก็เป็น mod เหมือนกัน mod หมดเลย mod หมดเลย ไม่ต้องตกใจ โอเค โหเหวี่ยงช้ามากทุกคน มันหนักนะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวก่อน ขอหาอาวุธแมปหนึ่งเอาอะไรก็ได้วูดเหรอไม้ เอา iron ก็ได้อะเอาดาบ iron มาสักหนึ่งเล่มสิ ขอดูกัน ดาบอยู่ไหนเอามีดก็ได้ ดาบเล็กอะ iron sword โอเค iron sword เจอละ ขออนุญาตเสกนะผมแป๊บหนึ่งนะ โอเค อะไรวะขอ AC 5 CE 4ป่าวะ iron นี่ iron 4โอเค อันนี้ก็ โอเค เอาดาบมาหนึ่งเล่มสิ พี่ต้องการดาบไปน้อง โอเค มาดูกันเลย มา ชักดาบมา เอาแอนิเมชัน bug โอเคเดี๋ยวไปแก้ ว่าไม่ได้เล่นนานก็จะ bug นิดนึงเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่า <coughs> เป็นตรงไหนอะไรยังไงนะผม จะได้ไปแก้ให้ถูกจุดเนาะ โอเคดูละน่าจะเป็นแอนิเมชันดาบ เดี๋ยวต้องไปแก้ใหม่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันผมน่าจะนานเกินไปละ <laughs> เดี๋ยวก่อนใครที่จะไปอยากเริ่มในเรื่องหลักใช่ไหมผมมาเดี๋ยวเข้าไปที่โรงแรมก่อนแล้วกัน ตรงนี้เลย ชาวเมืองก็ เดินกันอย่างขวักไขว่เลยทีเดียวเชียว ไป เข้าไปที่โรงแรมก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของโรงแรมนะฮะว่า อยากเริ่มภารกิจหลักนะผม มา ปั๊บเราจะไปที่ แคชเชียร์ตรงนี้นะผม <laughs> แคชเชียร์
I. Yes?
ตรงนี้แน่ผมนี่เลยเนี่ยมา
Sure thing. It's yours for a day.
นี่นะ start intro ตรงนี้เลย
I'll show you to your room, right this way.
ผมอยากให้เปลี่ยนคำว่าจานกระคุดเนี่ยเป็นข้ากับเจ้านะผม มา จากนั้นก็ กดที่เตียงแล้วก็นอนนะผมปั๊บเราจะเริ่มในเรื่องหลักตรงนี้นะผมแล้วก็ ไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับ รถม้าพังๆนะผม โอเค ขอให้ทุกคน enjoy นะผมจากนั้นก็ออกไปจากโรงแรมนะก็รอรถม้ามาเนาะ ไม่เกิน1 นาทีหรอกเดี๋ยวมันก็มาโอเค แล้วก็รอเขาสาธยายการประหารชีวิตนะผม โอเคคลิปนี้ก็ ลาตัวไปก่อนเอ้ยขอตัวลาไปก่อน ไปละ